เออเขามาเลี้ยงแล้วเขามาเลี้ยงแล้ว เขามาเลี้ยงแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาขึ้นมาเลยขึ้นมา อ้นกลับมาขึ้นมาดิ
กลายเป็นเหตุการณ์สุดหลอนกลางพิธีโต๊ะจีนเลี้ยงวิญญาณอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตงถล่มนะครับโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็มีทางด้านของนายนพดลครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้รับหน้าที่บันทึกภาพและเปิดเผยประสบการณ์คล้ายถูกสิ่งลี้ลับเข้าสิงกลางพิธีโดยทางด้านของบินบรรลือฤทธิ์ครับมีการเดินเรียกชื่อผู้เสียชีวิตที่บริเวณโซนซีนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจู่ๆครับลมประหลาดพัดกระแทกเข้าใส่นายนพดลจนล้มลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้นแม้จะรู้สึกตัวแต่เขากลับไม่สามารถควบคุมร่างกายหรือพูดจาได้ชัดเจนโดยเขาเล่านะครับว่ามองเห็นคนตัวใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมแสงสว่างเจิดจ้าเหมือนเทวดาปรากฏขึ้นในจินตนาการก่อนที่สติจะเริ่มกลับคืนมาและสามารถลุกขึ้นมาทำหน้าที่ต่อได้ตามปกติส่วนทางด้านของไทยครับเปิดเผยว่าขณะที่เดินตามพี่ชายคือบินซึ่งกำลังอ่านรายชื่อผู้เสียชีวิตอยู่นั้นจู่ๆเจ้าหน้าที่มูลนิธิชื่อดนซึ่งกำลังถ่ายภาพอยู่ก็ล้มลงกับพื้นและมีอาการชักพร้อมส่งเสียงหลงว่าหิวหิวสีหน้าซีดปากแห้งหน้าตาแดงกล่ำแตกต่างจากดนที่เขารู้จักมานานกว่าสามสิบปีโดยตนพยายามปลอบว่าเดี๋ยวจะมีอาหารเลี้ยงแล้วไม่ต้องกลัวก่อนที่ดนจะค่อยๆสงบลงแต่ยังพนมมือไหว้ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ซึ่งดนนั้นถือเป็นสายมูมีครูบาอาจารย์ที่นับถือและปกติเป็นคนที่วิญญาณเนี่ยเข้ายากมากแต่กลับเกิดเหตุการณ์ขึ้นในลักษณะนี้ขึ้นทันทีหลังจากที่เดินถึงโซนสี่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดทำให้รู้สึกแปลกใจแม้ตนจะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของจริงหรือไม่แต่ก็ไม่กล้าลบหลู่นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผยเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดองค์หนึ่งซึ่งปกติเป็นของสามีคนงานในอาคารที่เสียชีวิตในวันเกิดเหตุในวันนั้นสามีลืมหยิบสร้อยไปทำงานภรรยาจึงเอาติดไว้ที่ตัวแทนแต่ก่อนจะส่งให้ก็เกิดเหตุการณ์ตึกถล่มขึ้นมาซึ่งสามีของเธอเสียชีวิตขณะที่ภรรยารอดจากการถูกคานทับร่างโดยเชื่อว่าการรอดชีวิตเป็นอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่ทวดองค์ดังกล่าว
ที่แปดดิที่เกิด
ใช่เขาที่จะมั่นกันใช่ไหมครับ
ที่มีผู้หญิง อะไรนะ
คนที่จะมั่นกันใช่ไหมครับ
ใช่นี่นะนี่ไงพี่เพิ่งเห็นพี่เพิ่งเห็นพระองค์นี้ที่เขาบอก
อืม อ๋อ
แล้วก็มีพระรูปหนึ่งเดินมาซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวนะมาถามพ่อพ่อสามีเขาอะ พระลูกชายอยู่ไหน
อ่าฮะ
เขาก็งงเหมือนกันเฮ้ยทำไมรู้ว่าพระลูกชาย
ว่ามีพระ
เนี่ย
เป็น เป็นหลวง หลวงหลวงพ่อทวด
ก็ ผู้หญิงรอดผู้ชายผู้ชายเสีย
อ๋อ
เพราะผู้หญิงหยิบพระ
ค่ะ
มาก่อนผมฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหนี่ขนาดแค่แบบหยิบออกมานะ
อืม แล้วนี้เขาให้พี่ไทด์เหรอ หรือว่า เรามาโชว์เฉย
ผมเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ๆ อา
อ่าก็เลยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
ค่ะ
พระองค์นี้ที่ลูกสาวเขารอดที่โดนคานทับ
ค่ะ
อะไรทับต่างๆแล้วมีเพื่อนมายกแล้วก็
อืม ๆ ๆ
ลากออกไปลากเขาออกไปเขาก็รอด
ซึ่งหมายถึงว่า หลวง เนี่ยเขา ครอบครัวเขาเหมือนบูชา หรือว่า หรือว่า
มันเป็นของแฟนเขาแต่มันขาดแฟนเขาไม่ขายแฟนเขาไม่ใส่
อา
พอแฟนเขาไม่ขายเขาก็วางเอาไว้ที่หิ้งแต่ผู้หญิงน่ะเห็น
ก็เลยหยิบมา
ก็หยิบมา
แล้วเป็นวันเดียวกันกับวันที่แผ่นดินไหว
แล้วเขารอดแต่แฟนตายไง
ค่ะ ค่ะ ที่พี่ท็อปถามเมื่อสักครู่อะค่ะ เห็นบอกว่าพี่ท็อปไปอยู่ในเหตุการณ์ที่พี่ดลล้มลง พี่ท็อปเล่าให้ เอ๊ย พี่ไทด์เล่าให้ฟังหน่อยว่ามัน ว่า ว่า ว่าวินาทีนั้นคืออะไรยังไง?
คือวินาทีนั้นผมก็ไม่ผมก็ไม่ทราบผมก็เดินตามพี่บินไปพี่บินก็อ่านรายชื่อ
อือฮึ อือฮึ
เมื่อกี้นี้ใช่ไหมอ่าเดินอ่านอ่านรายชื่อไปสักพักหนึ่งดนที่กำลังถ่าย
ค่ะ ใช่ๆ ค่ะ
ถ่ายภาพไอ้อาดูล้มฟาดลงไปแล้วชักแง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 กเลยอ้าวเฮ้ยเป็นไรแล้วแบบร้องโวยวายบอกว่าหิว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 อะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายคลิปอา อา
แล้วผมก็ตกใจอ้าวเฮ้ยผมก็เลยตัดว่าเออเดี๋ยวพี่พี่ท็อปอ่ะพี่บินเขาจะเลี้ยงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหกโมงนี่เดี๋ยวเขาจุดธูปแล้วมากินกับเขาเลยเขาเลี้ยงมาเลี้ยงทั้งหมดเลยเขาก็บอกว่าโอ้ยหิวมากช่วยด้วยหนูหิวมากอะไรประมาณนี้แล้วสักพักหนึ่งผมก็บอกเออเดี๋ยวเขาเลี้ยงแล้วเขาเออเขาค่อยสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งเขาก็นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็ยกมือไหว้เงี้ยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยประมาณนี้
อือฮึ อืม อือฮึ อืม อืม
แต่ตรงนั้นเลยตรงนั้นน่ะที่ตายเยอะที่สุดตรงนั้นเลย
โซนซี
โซนโซน
โซน
นะครับ
ซี
ซีใช่
คือ ณ ตอนนั้นพี่ พี่ไทด์คิดว่าเป็นพี่ดลไหม หรือว่า หรือว่าเป็น เป็น
แต่หน้าตามันไม่ใช่อ่ะหน้าตามันไม่ใช่โดนอ่ะมันร้องปากแบบซีดแบบปากแบบแห้งมากปากแบบแล้วหน้าตาแดงก่ำร้องโวยวายแบบคือไม่ใช่ไอ้ดนแหละไม่ใช่เลย
เออ อืม
ผมก็เลยบอกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเลี้ยงแล้วนะเออพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาเลี้ยงแล้ว
อา อะฮะ
อ่า
พี่ไทยอยู่ด้วยกันกับพี่ดนมานานแค่ไหนแล้ว
พัก เกือบสามสิบปีแล้วมั้ง
อืมอือ
ไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้
ไม่
เข้าใจครับแล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อกิจกรรมของเรา
หลังจากนี้นะครับก็เราทูบหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วแต่ว่าญาติตอนนี้ผมถามญาติแล้วว่าญาติจะทานเลยไหมจะทานต่ออันนี้เขาก็บอกเขาทานได้เขาทานได้อยู่แล้วเขาไม่ไม่นี่กันอยู่แล้วเขาทานได้อ่าอันนี้เราก็เดี๋ยวคงถ้าเกิดว่าใครจะทานก็ต้องปล่อย
ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็พิธีกรรม
ใช่ ใช่ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวทางนี้ทางเจ้าของตัวจริงเขาคงเก็บร่างอะไรไปเรียบร้อย
ขณะที่ทางด้านของนายนพดลครับกู้ภัยที่มีอาการคล้ายถูกผีสิงนะครับก็เปิดใจว่าตลอดชีวิตการทำงานในสายกู้ภัยไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนพร้อมเล่าย้อนถึงประสบการณ์หลอนเมื่อปี ห้าสาม ที่เคยเห็นเงาคล้ายคนมองกลับมาทางกระจกทั้งที่ขับรถอยู่คนเดียวนพดลบอกอีกนะครับว่าผมไม่กลัวนะแต่รู้สึกเหมือนว่าเขาต้องการให้เรารู้ว่าเขายังอยู่ซึ่งผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทุกดวงวิญญาณ
โซนซีนะโซนซีข้างหลังเสร็จปุ๊บ ผมก็หันหันปุ๊บ เหมือนมีลมอะไรเป็นฟองเข้ามาฟอง หรือแบบเหมือนจะต่อต้านตัวเองแล้วมันเอาไม่อยู่ ผมก็เลยต้องล้มลงไปทิ้งโทรศัพท์หมดเลย พี่เขาตกใจว่าผมทิ้งทิ้งทำไมอะไรเงี้ยเขา ผมตอนนั้นก็จะกึ่งรู้กึ่งไม่รู้อ่ะคือว่าเหมือนว่า จะ เอาตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้แล้วเหมือนอายด้วยอะไรเงี้ยก็อายก็อยู่ดีล้มไปว่าเผื่อผมว่าเผื่อเนี่ยคนมาเห็น
ค่ะ ค่ะ
มันมันก็จะ
อืม
ยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ
อ่าคือคือเราไม่เคยเป็นแบบอย่างนี้มาก่อน
ใช่ยังไม่เคยเป็นอย่างนี้เข้ามา
ตอนที่ตอนที่เรามีอาการประมาณอย่างนั้นนะคะเรารู้สึกตัวไหม
ตอนนั้นเหรอรู้สึกครึ่งหนึ่งไม่รู้สึกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตอนที่ผมเหมือนจะไอ้ที่เหมือนจะรู้สึกเหมือนว่าเหมือนจะเก่งอ่ะเหมือนจะให้ลุกขึ้นได้แต่ว่าเหมือนจะให้หลุดออกอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันแบบ
อืม
แล้วพอพอหลุดตอนนั้นไปช่วงแป๊บหนึ่งแล้วแขนขาผมก็เหมือนมันอ่อนแรงแล้วผมก็เดินออกพอเสร็จตรงจากตรงนั้นได้แป๊บหนึ่งผมก็เดินออกมาถ่ายคลิปได้ปกติก็ไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเลย
เรารู้ตัวไหมว่าเราทำอะไรเราพูดอะไรออกไปอะไร
ไอ้รู้ตัวเหรอก็รู้ว่าเหมือนว่าอะไร เหมือนร้องอย่างเดียวได้ยินได้ยินว่าเหมือนตัวเองว่าร้องอ่ะร้องร้องแต่ไอ้ไอ้เรื่องพูดเนี่ย
ค่ะ
มันมันไม่ไม่ชัดเจน
อืม
แล้วก็เหมือนพี่เขามามายืนอยู่ข้างหน้าตัวใหญ่เป็นเป็นขาวๆแบบเป็นแสงอ่ะ
ดีเหรอเนี่ย
ค่ะ
ดีตรงนี้ดีไหม
ที่ไทยอ่ะ
ค่ะ
ที่ไทยก็ยืนก็เหลือเรื่องเราก็เราเหมือนมีแสงสว่างมาเงี้ย
อืม
เป็นแบบรูปเป็นรูปแบบ
ค่ะ
รูปตัวนะ
ผมตรวจไปแค่ไหน
พี่เขาอ่ะเป็นเทวดาหรืออะไรอะไรเงี้ยผมว่าจินตนาการไหมอ่ะแต่มันเป็นแสงขาวแล้วผมก็รู้สึกตัวแล้วก็ค่อยยังชั่วแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินถ่ายปกติ พี่ก็ถามบอกไหวไหวไหมไหวไหมเราก็บอกว่าไหวครับพี่ ไม่มีอะไร ปกติก็เดินถ่าย ได้คลิปยันไปโซนเอง
เราเราคิดว่าตอนมันมัน มันมีความเชื่อในในเรื่องแบบวิญญาณนี่ไงเราเชื่อไหม
แต่ ผมก็ มีส่วนนะเชื่ออยู่เพราะตอนที่ผมทำแรกๆเมื่อประมาณก่อนช่วงน้ำท่วมเมื่อปีห้าสาม แล้วผมก็ขับไปคนเดียวไปรับอยู่ที่ท่าเรือ ก็รอกันอยู่ที่ท่าน้ำท่าเรือเสร็จผมก็หันหลังที่จะมองแบบจะมองกระจกอะมองกระจกปุ๊บแต่มีคนอันนี้อันนี้ขอบประตูใช่ป่ะอันนี้กระจกแล้วโผล่ไหม เราก็เราก็สงสัยอ่ะนี้เราก็หันไปเลยเฮ้ยเรามาคนเดียวนี่หว่าทีนี้เราก็ตั้งว่าผมว่าผมว่าผมจะ เดี๋ยวทำสังฆทานไปให้
ค่ะ
พอบอกทำสังฆทานไปให้ผมหันไปอีกทีก็ไม่มีอะไร
แล้วแล้ว
เจอทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
แล้วแล้วครั้งนี้บอกบอกมาไหมพี่หลังจากต้อง
แต่ครั้งนี้ครั้งนี้ไม่รู้เรื่องเลยคือว่ามาแบบไม่ไม่ตั้งใจเลยไม่อะไรเลย อยู่ดีก็มาเลยปุ๊บ ทีเดียวเลย
คิดคิดว่าแบบเขาน่าจะมาตามที่เราเรียกไหม เพราะว่าเราเราเรียก
ผมไม่ได้เรียกนะ
ไม่ได้เรียกเหรอคะ
ผมไม่เรียกพี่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 บินเป็นพี่ท็อปเป็นคนเรียก
เดินเดิน อ๋อเดินตามเดินตาม
ใช่กับเดิน
แกก็เรียกแกว่ามาเรียกมากินข้าวอะไร
ก็เขาก็ท่องเรียกไปปกติใช่แล้วนี้ผมก็เดินพอเดินผมก็เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยพอผมหันจะแบบจะตั้งหลักเดินใหม่แล้วอยู่ดีก็ช็อตลงไปเลย ก็ วูบลงไปวูบไปช่วงขณะนึง
มีแผนจะไปทำบุญจะเป็นอะไรยังไงไหมคะ
เหตุ
ก็ผมคิดว่าก็น่าเดี๋ยวต้อง ไปทำสังฆทานให้เขาอะ
ทำสังฆทานให้
ใช่แต่ผมก็ไม่รู้ชื่อจะขอว่าเอ่ยกันไปที่สถานที่นี้แล้วกัน รวมๆกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานไหมคะพี่
ได้ครับ รู้สึกว่าไม่นานนะแป๊บเดียวมันอยู่ในคลิปอ่ะเห็นพี่ก็ถ่ายไว้แป๊บเดียว มีสองช่วงแล้วผมว่าจะลุกอ่ะมันฝืนอ่ะจะฝืนมามันก็ลุกไม่ได้
เห็นแต่แค่เฉพาะแสงใช่ไหมคะแล้วเราได้ยินอะไร
แสงตอนที่แสงคือว่าพี่ก็ยืนเรียกว่าได้ยินเรียกว่าดนดน เขาเขาเรียกมาผมก็เห็นเหมือนแสงขาวๆพี่เขายืนอยู่
อืม อืม
เหมือนเขาเรียกให้เรารู้สึกตัวอะไรเงี้ยแต่ที่ที่วิ่งเข้ามามันเป็นโซนดำๆแบบฟองดำๆเป็นอากาศยิบๆออกมาวุบ เราก็วุบเราก็ทิ้งตัวทิ้งโทรศัพท์เลย
อืม ทำไมเราคิดว่าน่าจะเป็นคุณดนนะคะพี่
อะไรนะ
ทำไมเราต้องคิดทำไมเราเราคิดว่าว่าต้องเป็นคุณดนนะคะคุณ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เดินถ่ายคลิปไปปกติผมก็ไม่คิดว่าตั้งใจว่าผมจะมีอะไรในว่าจะมาเจอสิ่งแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็ถ่ายเก็บคลิปไปให้เผื่อจะส่งให้ยอดอะไรเงี้ยครับก็เก็บไปเรื่อยเปื่อยก็ส่งคลิปเป็นช็อตๆไปให้แล้วนี้ดูคลิปนั้นผมก็ดูตัดภาพตัดไปดูช่วงขณะหนึ่งแล้วก็
อืม
แล้วก็เดินออกมาปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดินรอบๆก็มาจนถึงออกมาเนี่ยครับก็ปกติไม่มีอะไรเลยแต่มีแค่โซนดีเท่านั้นเองที่ว่าเหมือนเป็นฟองอากาศหรืออะไรอ่ะ โถมเข้ามาหาเราอ่ะ
ตรงโซนไหนนะคะพี่
โซนสี่
ตรงโซนซีนะคะ
เอ บี ซี หนึ่งสองสี่
แล้วพี่ๆท่านอื่นเห็นไหมอะคะ
ไม่มีพี่พี่ อายุยาศูนย์หก น้าอ้นแล้วก็มีพี่ท็อป พี่ไทย พี่บินนะนะแล้วก็พี่ไทยแล้วก็มีผม มี ครูโจ้ มีห้าคนเข้าไป
ก็คือมีพี่เห็นแค่คนเดียว
ก็มีผมคนเดียวแล้วพี่เขาเดินเรียกชื่อไปตามปกติ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ได้ครับขอบคุณครับ